สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่คับข่าวครบประเด็นครับ วันนี้วันจันทร์ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อยู่กับเราสองคนครับ ผมจามรกิจสวภาครับ
ดิฉันเพ็ญพันธ์แหลมหลวงนะคะจันทร์อังคารพุธค่ะคับข่าวครบประเด็นสวมใส่ผ้าไทยเป็นความร่วมมือระหว่างอสมทและกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ครับ ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยผ่านผ้าไทยนะครับตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ค่ะ
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ค่ะ
ภายใต้โครงการผ้าไทยสวมใส่ได้จริง พลิ้วครับ
ค่ะวันนี้ผ้าไทยที่เราสองคนสวมใส่นี้เก๋แล้วก็มีตำนานด้วยนะคะ
อืม
สำหรับผ้าของผู้หญิงก่อนเลยนะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะเป็นผ้าฝ้ายย้อมครามธรรมชาติลายซิ่นบินคุณผู้ชมเห็นนะคะถ้าเกิดว่าซูมไกลเนี่ยค่ะจะเป็นลายซิ่นบินหรือเขาเรียกว่าลายสาวนุ่งซิ่นหรือเรียกอีกว่าซิ่นตุ๊กตาค่ะ
ครับ อื
เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มสตรีที่รักการนุ่งซิ่นและเข้ามาจัดกิจกรรมอนุรักษ์การนุ่งซิ่นกันที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะคะภาพที่เห็นก็เลยเป็นภาพลักษณะเหมือนว่าผู้หญิงเนี่ยกระโดดตัวลอยเหนือพื้นทรายก็เลยชื่อว่าซิ่นบินนะคะ
ม อืม
ส่วนตีนจกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะสสีแดงเนี่ยนะคะทั้งตัวตีนจกที่อยู่ด้านบนแล้วก็ตีนจกที่อยู่ด้านล่างโดยเฉพาะตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นตีนซิ่นอีสานแบบโบราณนำมาตกแต่งให้ดูมีสไตล์แล้วก็ดูกระฉับกระเฉงสามารถใช้งานได้จริงนะคะ
ครับ อื้อฮื อ ครับผม
ส่วนสุภาพบุรุษก็เหมือนกันนะคะมาจากอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเหมือนกัน
อา ครับ ครับผม
เสื้อกางเกงอ่ะหาดูกางเกงของคุณจามอนก่อนนะคะลายของกางเกงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นลายเกล็ดเต่าลายเกล็ดเต่าเป็นลายที่มีมามากกว่าร้อยปีแล้วนะคะผ้าทอสองตะกอนะคะแบบสลับช่องคล้ายๆกับตารางหมากรุกอะค่ะหรือว่าเขาเรียกกันว่าลายเกล็ดเต่าถ้าเกิดว่าดูใกล้ๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะดูแบบถ้าเกิดว่าซียูเข้ามาใกล้ๆก็จะเห็นเลยนะคะว่าเป็นลายคล้ายๆกับกระดองเต่า
อ่ากางเกงก่อน ครับ อืม ครับผม อ่าที่ที่แขนเสื้อนี่ก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่
นะคะ ใช่ค่ะก็เป็นชุดเลยนะคะส่วนลายผ้าด้านหน้านี่สวยมากคือแบบเป็นผ้าที่สวยมากในวันนี้นะคะเขาเรียกว่าลายหน้าเกี้ยวซับนะคะนี่นะคะก็เป็นการตัดออกมาแล้วก็ใส่ได้ smart เป็นชุดแบบนี้สูตรสากลแบบนี้เลยนะคะก็ขอบคุณอภิญญาฝ้ายสวยไหมงามด้วยนะคะนี่นะคะทั้งสองชุดเลยทั้งชุดของคุณผู้ชาย
ครับ อา ครับ อืม เออ ครับผม
แล้วก็ชุดของคุณผู้หญิงด้วยนะคะส่วนเครื่องประดับก็เป็นเครื่องประดับที่แบบสไตล์ไทยๆนะคะร้านอังสานะคะก็เป็นส่วนร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะคะยังไงนะคะถ้าเกิดว่าสนใจสินค้าสามารถติดตาม
อืม
คิว อาร์ Code เข้าไปสแกนได้นะคะเนี่ยค่ะ คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปสแกนแล้วก็ดูสินค้านะคะนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวซีเข้าตรงหน้าจอนะคะ
ครับผม
ส่วนสินค้าชุมชนด้านล่างนะคะ ซีพอร์ตของกระทรวงวัฒนธรรมเข้าไปค้นหาว่าสินค้าชุมชนที่ไหนบ้างที่คุณสนใจอยากจะอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ
อา ครับ